แม้การฆ่าเชื้อและสั่งปิดสถานบันเทิงย่านทองหล่อรวมถึงปิดสถานบันเทิงอีก 41 จังหวัดทั่วประเทศจะมีผลแล้ว แต่อาจจะไม่ช่วยหยุดการระบาดรอบใหม่เมื่อเชื้อกระจายออกไปแล้วมากกว่า 30 จังหวัด ความกังวลสะท้อนจากภาพที่ประชาชนจำนวนมากไปตรวจเชื้อกับโรงพยาบาลเอกชนต่อคิวยาวจนบางแห่งปิดรับตรวจเพราะถ้าพบผลเป็นบวกมากอาจจะทำให้เตียงเต็ม ขณะที่หลายจังหวัดเริ่มวางแผนจัดหาพื้นที่ตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อแยกผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการออกมาแล้วเก็บเตียงในโรงพยาบาลพร้อมกับอุปกรณ์สำคัญสำหรับผู้ป่วยที่อาการหนักเท่านั้น นี่เป็นสถานการณ์ที่ท้าทายระบบสาธารณสุขไทยมากที่สุดนับตั้งแต่โควิด -19 ระบาดในประเทศ การพบโควิด -19 ระบาดจากสถานบันเทิงมีโอกาสกระจายเชื้อมากกว่าสถานที่อื่น นักท่องเที่ยวมาจากหลากหลายสาขาอาชีพและเดินทางออกจากต่างจังหวัด แตกต่างจากการระบาดเป็นกลุ่มก้อนในแรงงานข้ามชาติสมุทรสาครแม้ผู้ติดเชื้อมากแต่ควบคุมพื้นที่ได้
คือจุดต่างตรงนี้ครับแรงงานข้ามชาติเรารู้ว่าใครอยู่ที่ไหน เราสามารถทำ Bubble and Seal ได้เราสามารถลงไปตีกรอบพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ไล่ตรวจต่างๆเหล่านี้ได้แต่กลุ่มคนที่มาที่ไปสถานบันเทิงต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราตีกรอบไม่ได้เราอาจจะตีกรอบสถานบันเทิงณเวลานี้แต่คนที่ไปแล้วออกมาเรียบร้อยแล้วไปที่อื่นเราตีกรอบไม่ได้อันนี้คือจุดที่น่ากลัวที่แตกต่างกับครั้งที่สมุทรสาครซึ่งเรารู้พื้นที่เสี่ยงชัดเจนคือตลาดกับพื้นที่อยู่บริเวณแถวนั้นแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนี้ส่วนตัวผมพูดตรงๆนะครับผมเป็นห่วงมากกว่าที่สมุทรสาครด้วยซ้ำ
ในขณะที่การถอดรหัสพันธุกรรมจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทย์จุฬาพบว่าเป็นสายพันธุ์อังกฤษ และเมื่อเจาะลึกลงไปพบว่าตรงกับสายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดในประเทศกัมพูชา สายพันธุ์นี้ระบาดเร็วกว่า 1.7 เท่าแม้ผู้ป่วยไม่มีอาการแต่มีปริมาณไวรัสมาก
ถ้าเราดูสหราชอาณาจักรเป็นบทเรียนคล้ายๆแบบนี้ไงฮะ ไม่ได้มีอาการ แต่มันกระจายเร็ว แล้วก็สุดท้ายสหราชอาณาจักรก่อนที่จะกลับลำมาได้แบบนี้นะคงจำได้นะครับว่าวันหนึ่งหลักขึ้นไปถึง 60,000 รายต่อวัน นะกว่าจะลงมาเหลือเลข3เหลือเลขแค่เป็นหลักพัน นะจนทั้งเขาต้องฉีดวัคซีนขึ้นมาทันทีตามฉีดทั้งหมดเพราะพอไม่มีอาการคนเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้ามา แล้วถ้ามันเกิดเป็นสายพันธุ์ตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับเรารู้ว่ามีสายพันธุ์สหราชอาณาจักรเข้ามาแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าตกลงส่วนใหญ่คือตัวเลขนี้หรือเปล่าในสหราชอาณาจักรตัวเลข 80% ขึ้นไปถึง 80% ที่เป็นสายพันธุ์ของสหราชอาณาจักรเอง
แปัจจัยที่จะชี้ขาดจากนี้คือจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นต่อ1วัน ที่ปรึกษาสบคเปิดเผยถึงตัวเลขที่ระบบรองรับได้ประมาณ100คนต่อวันตลอด1ปี แต่ถ้ามากกว่านี้จะเกิดปัญหา
ถ้าเอาแบบสบายๆนะครับ ให้มีการติดเชื้อได้อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน900เคส
ครับ
คือวันประมาณสัก120เนี่ย
อืม
ทุกวันนะไป1ปีเลยนะ
อืมรับได้
เรารับได้ไม่มีตายเลยไม่มีเสียหายเลย
อืม อืม
สบายๆแต่ถ้า300
อืม
500ไปนี่นะ จะเหนื่อยมาก
อืม
300-500 ต่อวัน
300 500ต่อวันเนี่ยจะเหนื่อยมากเหมือนตอนนี้เราอยู่ประมาณตรงนี้แต่ถ้าเกินพันนี้นะ
อืม อืม
พังแน่รับไม่ได้
รับไม่ได้
เพราะว่า ศักยภาพหรืออุปกรณ์หรือบุคลากรให้เราไม่เพียงพอหรอกมันไม่เพียงพอ
อืม อืม
มันตอนนี้ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญ ก็คือประชาชน
อืม
เราต้องช่วยกัน ว่ามาตรการที่ดีที่สุดก็คือเราต้องช่วยตัวเอง
การควบคุมสถานการณ์ของสบคช่วงสงกรานต์ปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วไม่มีคำสั่งเคอร์ฟิวไม่สั่งปิดร้านอาหารและสถานประกอบการอื่นๆยกเว้นสถานบันเทิงอาบอบนวดไม่ให้กระทบกับเศรษฐกิจมากเกินไป แต่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือป้องกันตัวจากประชาชน ถึงแม้การระบาดรอบนี้จะเริ่มจากสถานบันเทิงราคาแพงจากคนกลุ่มหนึ่งที่ส่งผลกระทบกับคนทั้งประเทศ